ปรับเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยนะคะก่อนจะนอนค่ำคืนนี้
ครับ อา
เดี๋ยวไปเรื่องทางการเมืองคุณผู้ชมอาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ
ครับอาจจะเดือดนะ <chuckles>
ใช่ค่ะ ไปดูเรื่องของความสามารถของน้องๆเยาวชนไทยกันหน่อยนะคะ กับการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสาม ที่ประเทศสิงคโปร์ เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เยาวชนไทยสร้างชื่อเสียงค่ะ สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้ทั้งหมด สิบเจ็ด เหรียญรางวัลด้วยกันค่ะ ในช่วงบ่ายๆของวันนี้นะคะ ก็มีเยาวชนไทยทั้ง ยี่สิบสี่ คน เดินทางกลับถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีนางสาวบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน พร้อมกับคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น สำหรับการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สาธารณรัฐสิงคโปร์โดยประเทศไทยได้มีการส่งเยาวชนไทยเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง สาขา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน ซึ่งเยาวชนไทยสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง แล้วก็ เก้า เหรียญฝีมือยอดเยี่ยมค่ะ โดย สาม เหรียญเงินค่ะ มาจากสาขาแต่งผม สาขาบริการอาหารและเครื่องดื่ม สาขาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ประเภททีม ส่วนเหรียญทองแดง สาม เหรียญเนี่ยมาจากสาขาการประกอบอาหาร สาขาเทคโนโลยีระบบทำความเย็น สาขาแมคคาทรอนิก ประเภททีม แล้วก็ยังมี เก้า เหรียญฝีมือยอดเยี่ยมนะคะ จากสาขาเขียนแบบ วิศวกรรมเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ สาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร สาขาประกอบอาหาร สาขาเทคโนโลยีระบบทำความเย็น สาขาบริการอาหารและเครื่องดื่มสาขาการแต่งผม และก็ยังมีสาขากราฟิกดีไซน์ ซึ่งเยาวชนทั้งหมดนะคะ จะได้รับเกียรติบัตรและเงินรางวัลค่ะ ได้แก่เหรียญเงินจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เหรียญทองแดง สี่หมื่น บาท และเหรียญฝีมือยอดเยี่ยม สองหมื่น บาท ส่วนเยาวชนที่พลาดเหรียญรางวัลก็จะได้รับทุนการศึกษาคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทั้งนี้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จะจัดพิธีมอบเกียรติบัตรแก่เยาวชน และมอบโล่ขอบคุณผู้สนับสนุนที่ทำให้การส่งเยาวชนไทยเข้าร่วม การแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ฟังเสียงอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ
พรุ่งนี้นะคะก็จะมีพิธีมอบรางวัลนะคะทั้ง รางวัลจากการแข่งขันนะคะแล้วก็เป็นใบประกาศเกียรติคุณนะคะสำหรับน้องๆที่ได้รับเหรียญรางวัลนะคะแล้วก็ยังมี เรียกว่าใบประกาศเกียรติคุณสำหรับขอบคุณนะคะสถานประกอบการหรือองค์กรต่างๆที่ให้การสนับสนุนทั้งสถาบันการศึกษานะคะรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า แห่งที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้